อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีนะ เอฟ ซี ทั้งหลายนะคะ อ่าผู้ผู้ติดตามรับชมนะคะอ่ะกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะอ่ะนายช่างสวัสดีหน่อยนะคะสวัสดีครับไอ้
ดีครับผม
นายช่างกำลังทำอะไรอยู่
จะจะประกอบเครื่องให้ดูนะ
เออเดี๋ยววันนี้จะประกอบเครื่องให้ดูนี่
อีกหนึ่งตัว
ให้ถ่ายเออคลิปนี้คลิปนี้ไม่มีการรื้อให้ดูนะคะเนื่องจากว่าอ่ารถเนี่ยเขารื้อมาให้แล้วมันเป็นชิ้นส่วนมาแล้วนะชิ้นส่วนมันมาแบบว่าเออรื้อมาแล้วนะคะเราก็เลยไม่ได้รื้อให้ดูนะคะแต่แต่แต่นะเราทำการนะล้างนะคะล้างเอ่อชิ้นส่วนทั้งหมดนะคะอ่าล้างชิ้นส่วนทั้งหมดแล้วเรียบร้อยเลยนะคะเรียงน็อตไว้เรียบร้อยนะคะห่อผ้าห่อแพรไว้ให้เรียบร้อยนะคะเพื่อป้องกันฝุ่นนะอืมล้างแล้วนะคะแต่เดี๋ยวเราจะไปประกอบกัน
ซื้อมาให้แล้ว
อ่าเดี๋ยวพูดอีกรอบนึงว่ารุ่นนี้มันจะเป็นรุ่นอะไรอ่ะดูจากเสื้อทายกันถูกหรือเปล่านะคะ ดูจากเสื้อนะคะนี่เห็นไหมเห็นเสื้อเขาไหมนี่เดี๋ยวให้ดูโฉมหน้าของเสื้อเขาก่อน
ดูปอกดูปอกดูปอก
อ่ะดูปอกอ่ะดูปอก ให้ทาย
เฮ้ยทำไมมันสูงทำไมมันสูงยัง
<laughs> เออเอ๊ะทำไมปอกมันสูงจังเออรุ่นนี้นะคะหลายๆคนก็อาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะหลายๆคนก็ที่ว่าเคยเห็นแล้วก็โอ้โหเป็นบุญตานะคะเพราะว่า ในพศนี้จะหารุ่นนี้ยากนะคะยากซะเลยล่ะ
หลายปีแล้ว
อ่าเพราะว่ารุ่นนี้เขารุ่นคุณปู่รุ่นคุณปู่เลยอ่ะเฉลยเลยนะคะ ตัวนี้นะโตโยต้าม้ากระโดดนะคะม้ากระโดด
สองจุดสอง
อ่าเครื่อง สองพันสองร้อย ซีซีนะคะ สองจุดสอง นะคะหรือรหัสเขานะ L เดียว
หนึ่ง
<laughs> หรือหรือหรือหนึ่ง L อ่า
L ครับหนึ่ง L อ่ามาดูมาดูใกล้ๆนี่
L เดียวหรือหนึ่ง L นะคะ
ดูได้
อ่าเดี๋ยวให้ดูนี่เห็นไหม นี
มีแค่ L เดียวนะครับ
่มีแค่ L เดียวนะคะแต่ว่าในวงการเขาเรียกกันว่าม้ากระโดดเนาะอ่าโตโยต้าม้ากระโดดอ่ะในระหว่างที่นายช่างนะกำลังทำความสะอาดเสื้ออ่ะนายช่างทำความสะอาดเสื้อไปเรื่อยๆก็ได้ค่ะ
อ่ามาแล้ว เสร็จแล้ว
เดี๋ยวจะ เล่าประวัติเนาะมาไอโตโยต้าเนี่ยให้ฟังนะคะอ่าตัวตัวนี้นะคะจะเล่าประวัติก่อนหน้าตัวนี้อีกนะ นายช่างก็เช็ดเสื้อไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจะประกอบภาพให้ดูด้วยนะคะ กำเนิดเลยนะคะโตโยต้าเนี่ยเขาเนี่ยกำเนิดกระบะเลยแหละเป็นรุ่นแรกเลยกระบะเนี่ยนะคะเริ่มมาเลยเนี่ยปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะคะเออเปิดตัวครั้งแรกเลยจริงๆแล้วโตโยต้าเขาเอ่อ เรียกกันว่าโตโยเป็ด
คือเป็ดใช่
อ่าโตโยเป็ดนะตอนแรกเลยอะนะคะปีสองพันห้าร้อยสิบห้า
นี่ โลโก้เขาจะเป็นแบบนี้
เออนี่นี่เดี๋ยวให้ดูโลโก้
ดูนะ อ่านี่ ตัวจะเป็ด
นี่นะคะโตโยเป็ดนะคะ โลโก้เขาก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมเดี๋ยวอ่าอย่างนี้นะคะ ก็ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เนี่ยเปิดเปิดตัวเลยนะคะ เป็นโตโยโตโยเป็ดนะคะ ด้วยเครื่องรุ่น อาร์ เอ็น สิบ นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะ
อ่าเป็นซินเป็นซิน
อ่า เป็นเบนซินนะคะ
ตากลมตากลม
ตากลม เดี๋ยวจะประกอบภาพให้ดูด้วยนะคะ เป็นรหัสของ สอง อาร์ นะคะ ตัวนี้นะ เป็น อ่า เป็นเบนซินเนาะ อืม ทีนี้พอใช้มาเรื่อยๆ ใช้มาเรื่อยๆ เขาก็เลยบอก อ่ะ ไม่ไหวแล้ว โตโยเป็ด เอาเป็นโตโยต้าดีกว่า <laughs> เขาก็เลยเรียกโตโยต้ามาตอนพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะคะ รุ่นแรกน่ะ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ทีนี้มารุ่น รุ่น รุ่น ผ่านมาอีกสี่ปี ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า รุ่นที่สองก็เกิดขึ้นอีก อันนี้ก็ยังเป็นเบนซินอยู่เนาะในช่างเนาะ
ใช่
เออ เป็นเบนซินอยู่นะคะ ด้วยรหัส อาร์ เอ็น ยี่สิบ นะคะ อ่า เป็นรหัสสิบสองอาร์
เป็นไหม
นะคะ เป็นเบนซินนะคะ
นี่ว่า
สี่สูบนะ ด้วยเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อยแปด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ตอนนั้นนะ อ่ะ ทีนี้ยังไม่ถึงนะ ยังไม่ถึงรุ่นนี้นะคะ ยังไม่ถึงรุ่นนี้ ต่อมาในเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนี่ย มีการเปลี่ยนโฉมใหม่อีกแล้ว อือหือ ทำไมมันเปลี่ยนโฉมเอ้ยเรื่อยๆขนาดนี้นะคะ แต่ไม่มีภาพให้ดูเนาะ ไอ้ อาร์ เอ็น สามสิบ เนี่ยหายากจังเลยนะคะ อาร์ เอ็น สามสิบ นี่เขาเรียกละว่าอะไรนะ
หางหงหางหง
หางหงส์ อ่าอ๋อ
อ่า
มีรูป อ่า หางหงส์นะคะ หางหงส์นะ ตัวนี้จะเป็น อ่า อาร์ เอ็น สามสิบ เนี่ย ตัวเนี้ย
เป็นเบนซิน
ยังเป็นเบนซินอยู่นะคะ รหัส สิบสอง อาร์ นะคะ เหมือนเดิมนะคะ
เครื่องสิบสองอา
เออ เครื่อง สิบสอง อาร์ หรือ หรือ เรียกว่าม้ากระโดดรุ่นแรก
ใช่
เออ ม้ากระโดดรุ่นแรกเนี่ย เป็นเขาเรียกอะไรนะ หางหงส์เหรอ ในช่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่มันจะมีอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ ไม่ใช่ใช่ไหม
นี่มากระโดดแต่หางหงเลื่อนลงมา
อ่า
ตัวนี้หางหง
อ๋อ หางหงส์อ่าโอเค
หางหงหางหงจะเป็นสี่ตา
อ่า โอเค
ไฟสี่ตากลม
หางหงส์เนี่ยจะเป็นสี่ตา
เออ
อ๋อ โอเค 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 โอเค
แต่ม้ากระโดดจะเป็นสองตา
อ๋อ ม้ากระโดดจะเป็นสองตากลม
สองตากลม
อ่ะ อ่ะ ต่อมาเลย หลุด หลุดจากหางหงส์มาแล้วนะคะ หลุดจากหางหงส์มาแล้ว ต่อมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม เปิดตัวการใช้เครื่องยนต์ดีเซลเป็นครั้งแรกเลยของกระบะโตโยต้านะคะ
นี่
อ๋อ โตโยต้าเนี่ย โดย body ของเขาเป็นไฮลักซ์ซูเปอร์สตาร์
นี่ตัวนี้เลย
โอ้โห นี่เลย ตัวนี้เลย นี่กำลังแบบว่า
นี่
จะฟิตเครื่องให้ดูอยู่ตรงนี้นะคะ โดยใช้รหัสเครื่องว่า
นี่เลย
L เดียวเนี่ย L เนี่ย L เนี่ย
นี่
อ่า L นะคะ เครื่อง สองพันสองร้อย ซีซี นะคะ เดี๋ยวจะใส่ภาพให้ดูกันนะคะ วงการสมัยก่อนเขาเรียกรุ่นนี้ว่าอะไรนายช่าง
ม้ากระโดด
ม้ากระโดดรุ่นกรุงศรีวิไลเออ
ใช่
เพราะอะไรนายช่าง
น่าจะเป็นดารานะ
อ่ากรุงศรีวิไลเป็นพรีเซนเตอร์เอ
มาเป็น ใช่มาเป็นพรีเซนเตอร์
อ ตอนนั้นน่ะนะ รุ่นกรุงศรีวิไลเลยนะคะ ด้วยโคมไฟหน้าเนี่ยสี่เหลี่ยมเลยนะคะ นอกจากนั้นยังมี รุ่น โฟร์ wheel ด้วย
ใช่
เออ ตัวเนี้ยยังมี โฟร์ wheel ด้วยนะ เออนี่
นี่หาน้อยคันนะ
ถ้าใคร ถ้าใครมีรุ่นนี้ตอนนั้นเป็นไง
โอ้
โอ้โห หล่อเลย
สุดยอด
<laughs> โอ้ หล่อเลยแหละ บอกเลยนะฮะ
ช่างยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลย
เรายังไม่เกิดเลยมั้ง เออ ยังเป็นเด็กน้อย เออ ใช่ใช่ใช่ พอสามสามเราเกิดแล้วเกิดแล้ว
ยังเด็ก
ยังเด็กอยู่ อ่า โอเค เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะโอเวอร์ฮอนเครื่องรุ่นนี้หรือรุ่นกรุงศรีวิไลเนี่ยนะ หรือม้ากระโดดเนี่ยให้ดูกันเลย อ่ะ โอเค จบจากประวัติ เอ่อ ของโตโยต้านะคะ กระบะโตโยต้าขอบคุณเครดิตข้อมูลนะคะ แล้วก็ขอบคุณเครดิตภาพนะคะ จาก เอ่อ กู๊ดเกต อ่า ขับ ดอท คอม ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเครดิตด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้ เรามาเริ่มประกอบกันเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เสื้อ นี่ เห็นไหม บ่าชาร์ปอกก็ยัง อื้อหือ จัดว่าเนียนนะ เพราะว่าเราเอาไปทำให้เรียบร้อย เสร็จสับเรียบร้อยมาแล้วนะคะ ปอกเปิกตีมาให้หมดนะ อืม เดี๋ยวนะ เปิดแฟลชสักแป๊บ อือหือ นี่ ว้าว นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มประกอบกันเลยค่ะ มาเริ่มเลยนะคะ ไหน มาดูชาร์ปอกสิ นี่ เดี๋ยวเราจะใส่นะ ในส่วนของชาร์ปอกเข้าไปก่อนนะคะ อืม รุ่นนี้มีเข็มฉีดไหมนายช่าง
โอ้ลืมใส่เข็มจีดต้องใส่เข็มจีดก่อน
เออต้องใส่เข็มฉีดก่อนสิ เออ เนี่ย มันมีรูเข็มฉีดน้ำมันอยู่เห็นไหมอืม
ใส่ก่อนจะได้
ใช่ เดี๋ยวเอา เอาเข็มฉีดน้ำมันมาใส่ก่อนนะ
ไม่ใส่ชาร์จก่อนก็ได้ขึ้นไป
แล้วแต่เลยค่ะ เอาตรงไหนก็ได้
ชาร์จก่อน
เออ ชาร์ปก่อนก็ได้
เพราะมันยังไม่ได้ขวาง
อืม เอาหน้าตาชาร์ปมาเขามาให้ดูก่อน เพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะยังไม่เคยเห็นนะนะฮะ
นี่น่าจะเจียตัดมาแล้วนะดูเป็นเป็นโอไซส์แล้ว
อืม อ๋อ
ศูนย์จุดสองห้าแล้ว
นี่นะคะ ชาร์ปเราใช้เป็นโอไซส์ไปแล้วนะคะ
แต่ว่ามีมีมีการบาดเจ็บมาแล้ว
เห็นไหม มีอาการบาดเจ็บมาแล้ว เราใช้เป็นโอไซส์แล้วนะคะ ร่องน้ำมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ย อ่ะ นายช่างใส่แล้วนะคะ ทำไมถึงเป็นโอไซส์นะคะ เพราะเรานะคะ ได้เจียข้อไปแล้ว เพราะว่าเกิดอาการบาดเจ็บมาแล้วใช่ไหมนายช่าง เออ
เขาน่าจะเจียข้อมาแล้ว
อ่า เมื่อเจียข้อแล้ว เนื้อของข้อมันจะหายไป
ใช่
อ่า เรามาเติมเต็มที่ชาร์ปนะคะ เพราะเราเติมเต็มที่ข้อไม่ได้ เนื้อของข้อหายไป เราก็เลยเติมเต็มที่ชาร์ปขึ้นมาให้หนาหน่อย
มันเป็นโอไซส์ไง
นะคะเออ จะได้เป็นโอไซส์นะคะ เขาเรียกว่าเป็นโอไซส์นะคะ อ่ะ ใส่ชาร์ปเรียบร้อยแล้วนะคะ ชาร์ปอกนะคะ แต่เดี๋ยวเรานะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเราจะใส่ อ่า อ่า เข็มฉีดน้ำมันนะคะ กลับเข้าไปด้วย
ดับเลยดับเลย
ไหนนายช่างเอาเข็มฉีดน้ำมันมาให้ดูหน้าตาก่อน สักตัวหนึ่งขอสักตัว อ่า นี่นะหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะมีไอ้ที่ล็อกเนาะนายช่างเนาะเห็นไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ชี้นี่นี่ตัวนี้
มาดูนะมันมีตำแหน่งล็อกอยู่
อ่ะ เออตำแหน่งล็อกนะคะอ่ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษค่ะ อ่า เดี๋ยวให้นายช่างใส่ให้ดูอ่ะ วางลงไปเลย ตำแหน่งล็อกของมันเห็นไหม อืมใส่น็อตลงไป นี่นะคะ เข็มฉีดน้ำมันก็จะไปเข้าเบ้าเลยนะ มันจะไปฉีดใส่ไอ้รูน้ำมันในหัวลูกสูบเนาะนายช่างเนาะเออ ใส่เข้าไปให้เรียบร้อย ลักษณะจะอยู่อย่างนี้นะคะ อืม จากนั้นนะคะย้ำน็อตหน่อยนะ อืม เป็นน็อตเบอร์อะไรนะช่าง
สิบสอง
อ่าเบอร์สิบสองนะคะ อ่ะเรียบร้อยสวยงามนะคะอ่ะให้ดูเลยนะคะนี่ สวยงามมากนะ ตัวแล้ว อ่าโอเค จากนั้นนะคะเดี๋ยวนายช่างเขาจะวางนะคะในส่วนของข้อเหวี่ยงกลับเข้าไปนะคะเขาใช้น้ำมันหยอดตรงฝาชาร์ปแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ เดี๋ยวเขาจะวางข้อเหวี่ยงแล้วนะ อ่าจากนั้นนะวางข้อเหวี่ยงกลับเข้าไปนะคะ ปึ๊บไม่ เห็นไหม เป็นไงนายช่างหมุนแล้ว
ยังไม่ได้หยอดน้ำมัน
เดี๋ยวหยอดน้ำมันก่อนนะ อืม ค่อนข้างดีนะคะอ่ะสาเหตุที่เราใช้ชาร์ปอกเป็น O size เนี่ยนะคะเพราะเราเจียเนื้อของข้อเหวี่ยงนะคะตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ อ่าตรงนี้นะคะหายไปนะคะเราจึงใช้ชาร์ปอกเนี่ยเป็น O size เพื่อที่จะเพิ่มเนื้อนะคะเพิ่มความหนานะคะ
แล้วฝามา
ให้มันอยู่ในระดับที่พอดีนะคะอ่ะ
เนี่ย
นายช่างมันมีเกิดจากอะไรได้บ้างที่เราจะต้องมาเจียไอ้ข้อเหวี่ยงเนี่ย
น่าจะเคยน้ำมันเครื่องแห้งมาแล้ว
อ๋อ ถ้าน้ำแห้งลูกจะติดเนาะ
ลูกจะไหม้
ลูกจะไหม้แต่ถ้าน้ำมันเครื่องแห้ง เป็นไงนะช่าง
ชาร์จเป็นละลาย
ชาร์ปก็จะละลายพอชาร์ปละลายมันก็จะไปเกาะ เกาะกับตัวข้อเหวี่ยงนะคะ
ติดมันจะติด
ไหม้แล้วก็ติดแล้วก็เกาะทีนี้พอเวลาเอาออกเอาออกไม่ได้ก็ต้องเจียเนื้อเนี่ยข้อเหวี่ยงเนี่ยออกไปด้วยนะเพื่อทำความสะอาดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าปล่อยให้น้ำมันเครื่องแห้งอย่าปล่อยให้น้ำแห้งนะคะถึงบอกนะคะเนี่ยนะ อ่ะอันนี้เราจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะ เดี๋ยว ในช่างก็จะใส่ชาร์ปนะคะประกบเข้ากับฝาแล้วก็กันลุนแล้วค่ะ นายช่างลองหมุนนะคะจากนั้นนะคะเดี๋ยวนายช่างจะใส่กันลุนกลับเข้าไปอ่ะนายช่างขอดูหน้าตากันลุนของเขา
ถนนเครื่องเครื่องทั่วไป
เหมือนทั่วๆไปก็ยังใช้เป็น standard นะคะอ่ะหันรูน้ำมันออกไอหันร่องน้ำมันออกนะคะ ใส่กลับเข้าไป ใส่ข้างหนึ่งแล้วก็ดันปุ๊บอ่า ใส่อีกด้านหนึ่ง
มันจะพอดี
อืมมันก็จะพอดีนะคะ นี่เข้าไปแล้วนะคะกันลุนรุ่นนี้มีสี่ตัวนะคะใส่ตัวล่างกลับเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวตัวบนนะคะจะใส่กับฝานะคะนี่
อืม
สำหรับฝานะคะเดี๋ยวจะใส่ชาร์ปให้เรียบร้อยนะฮะ
สามมา
เออ ใส่ชาร์ปให้เรียบร้อย
เลย เอาตรงนี้
อ่ะกันลุนนะคะอีกตัวหนึ่งอีกสองตัวนะคะบนก็จะใส่ประกบเข้ากับฝาอย่างนี้จะอยู่ที่ฝาที่เท่าไหร่นะช่าง
สามสามครับ
ฝาที่สามคือฝาเนี่ยนะคะใส่ชาร์ปโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ฝาเนี่ยนะคะใส่ชาร์ปให้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ให้ตรงให้ตรงติ่งนะชาร์ปให้ตรงติ่งนะคะแล้วก็ใส่กันลุนนะหันร่องน้ำมันออกข้างนอกนะคะจะเป็นลักษณะนี้อ่าโอเคสองด้านอ่าใส่กลับเข้าไป
ลูกศร ลูกศรชี้หน้าเครื่อง
อืม ลูกศรนี้ชี้เข้าหน้าเครื่องเออชี้ออกหน้าเครื่องนะคะอ่าใส่กลับเข้าไปค่ะ นะคะใส่ฝากับชาร์ปนะคะแล้วก็ หยอดน้ำมันนะคะ ประกบกลับเข้าไปอ่าทำอย่างนี้นะคะให้ครบเลยนะคะมีอยู่ห้าฝานะคะ มีอยู่ห้าตัวนะคะเมนนะคะฝาเมนนะนะคะ ห้าตัว เรายิงติดไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาอัดปอนกันนะคะ นี่เป็นลักษณะนี้ นี่นะ อ่ะได้อย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะอัดปอนนะคะน็อตเบอร์สิบเจ็ดนะคะ มันเป็นน็อตเบอร์สิบเจ็ดนะ
สามโมงครึ่ง
ในช่างเริ่มต้นเซตแรกที่เท่าไหร่
เอาแปดสิบก่อน
อ่ะเอาแปดสิบ
สิบฟุตบอล
แปดสิบฟุตปอนด์นะคะ
นวดลงไปก่อน
ในเซตแรกนะ นวดกันก่อนนะคะ เมื่อผ่านเซตแรกไปแล้วเราก็จะทิ้งระยะนะคะ ทิ้งระยะหน่อยนะคะ เพื่อให้น็อตนะคะเซตตัวนะ อ่ะ เดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะคะ เซตแรกแล้วเนี่ย
อ่า
อ่ะ ผ่านเซตแรกไปแล้วนะคะ แปดสิบฟุตปอนด์นะคะ ลองหมุนดูซิ โอ้โห เยี่ยมยอดนะคะ
อันนี้มือหมุนมือเปล่าอ่าหมุนหมุน
อ่ามือเปล่ายังหมุนได้ แสดงว่า โอเคเลยนะคะผ่านเลย
อย่างนี้ผ่านอย่างนี้ผ่าน
ผ่านเลยอย่างนี้นะ สวยงามนะคะ อ่ะ เดี๋ยวทิ้งระยะค่ะ แล้วเดี๋ยวมาเข้าเซตที่สองกันค่ะ อ่ะ เข้า เข้าสู่เซตที่สองนะคะ เท่าไหร่นะจ๊ะ
หนึ่งร้อย
อ่ะ ไปร้อยแล้วนะคะ เซตที่สองนะคะ ทิ้งระยะประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ปรับไปที่ หนึ่งร้อย ฟุตปอนด์นะคะ ในเซตที่สองนะ แล้วก็ อัดเข้าไป ยังไปต่อได้ไหมนายช่าง
ได้ได้ได้อย่างนี้นะ
ได้เนาะ อ่า ได้อีกนิด อืม อัดให้เสร็จนะคะ
รออีกเส้นหนึ่ง
อ่ะ ไหนลองหมุนดิ นายช่าง ไปร้อยแล้วจะหมุนเป็นไงนะคะ ไปแล้วร้อยหนึ่งร้อยฟุตปอนด์ก็ยังหมุนได้คล่องเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อ่ะ เดี๋ยวทิ้งระยะนะคะ อีกสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเข้าเซตที่สามกัน อ่ะ เข้าสู่เซตที่สามนะคะ หลังจากที่เราทิ้งระยะไปแล้วนะคะ จำได้ไหมเราไปร้อยแล้วนะคะ เซตที่สามเราเอาที่ร้อยยี่นะคะ ร้อยยี่สิบฟุตปอนด์นะคะ อ่ะ จบไหมนายช่าง
พอแล้ว
พอแล้วเนาะ ร้อยยี่สิบฟุตปอนด์พอแล้วนะคะ สำหรับ อ่า น็อตเบอร์สิบเจ็ดนะคะ
อืม เดี๋ยว
อืม เปี้ยะนะคะ อ่า เดี๋ยวอัดเสร็จแล้วเรามาลองหมุนดูนะคะ อ้าว เรียบร้อย ลองหมุนดูสิ อ้าว ไม่เหี้ยคล่องเลยนะคะ
อ่า
คล่องเลยอ่ะ
อ่า
สุดยอดนะคะ ไปต่อได้นะคะ สำหรับการอัดปอนนะคะ เอ่อ ถ้าใครนะคะหาแรงอัดปอนไม่เจอนะคะ สมมุติว่า อ่ะ อยากรู้ว่าเครื่องของตัวเองนะคะ รุ่นนี้นะคะ ของตัวเองเนี่ยอัดปอนเนี่ยใช้แรงอัดปอนที่เท่าไหร่นะคะ หาไม่เจอไม่รู้จะหายังไงนะคะ ก็ให้เทียบตารางน็อตเอานะคะ เทียบตารางน็อตแล้วก็ดูกำลังมือด้วยนะคะ เพราะว่าน็อตมีความ เอ่อ คลายตัวนะคะ เพราะว่าใช้งานมานานมากแล้วนะคะ มันมีความยืดหยุ่นของมันนะคะ อ่ะ ไปต่อได้เลยนะคะ อ่ะ เสร็จจากข้อเหวี่ยงนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการนะ เอาลูกลง แต่ว่าเรายังไม่ได้เปลี่ยนลูกนะคะ เราต้องเปลี่ยนลูกใหม่ใส่กลับเข้าไปซะก่อนนะคะ อ่ะ ขอดูลูกเก่าสักอันสินายช่าง อ่ะ ขอดูลูกเก่าสักอัน จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ลูกเก่านะคะ อ่ะ เดี๋ยวเอาออกก่อนนะ ให้นายช่างเอาออกก่อน อันดับแรกก็เอากิฟล็อกออก อืม กิฟล็อกออกก่อนนะคะ กิฟล็อกมีอยู่สองฝั่งนะ อืม จากนั้นนะ ค่อยๆกระเทาะนะคะ เอาสลักออกนะ เราต้องเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนให้เรียบร้อยซะก่อนนะคะ อ่า สลักออกก่อน ปึ๊บ ก้านออกมาแล้วนะคะ อ่า นี่นะ เมื่อสลักออกมาแล้วนะคะ เอาลูกใหม่มาให้ดูหน่อยนะช่าง ขอดูลูกใหม่นิดนึง นี่ โอ้โห
นวลนวลเนียนเนียน
อ่านวลนวลเนียนเนียนเลยยังไม่ได้ล้างนะคะ น้ำมันก็อาจจะเลอะเทอะนิดนึงนะคะ อ่ะ ใช้ ใช้สลักใหม่ด้วยนะคะ อืม เราจะเอาสลักเข้ากับลูกซะก่อนนะคะ อ่ะ วิธีใส่นะคะ อ่ะ เอาสลักเข้ากับลูกซะก่อนนะ อ่ะ ลูกใหม่ก็จะแน่นๆหน่อยนะคะ ของใหม่นะ
ทำไมมันตึงทุกลูกเลยวะ อืม
อืม
เฮ้ยไม่ดี อืม
อ่ะ เอาให้ได้ระยะแค่
ก้านมันเข้าได้
อ่ะ แค่ก้านมันเข้าได้อย่างนี้นะคะ อ่ะ จากนั้นจับก้านใส่กลับเข้าไป เอาวิธีใส่นะคะ นายช่าง หันตัวหนังสือนะคะ ออกหน้าเครื่องนะคะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ดูนะ วิธีใส่นะคะ เดี๋ยวให้นายช่างใส่ให้เสร็จซะก่อนนะ
อืม ได้ละ
อ่าส่งสลักลงไปแล้วนะคะ เมื่อส่งสลักลงไปแล้วก็ใส่กิ๊บล็อก นะคะกลับเข้าไปที่เดิมนะคะกิ๊บล็อกก็เปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะคะ มันจะมีร่องของกิ๊บล็อกอยู่นะ ใส่กลับเข้าไปให้ตรงร่องนะคะ ให้มันสุดอะนะ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดัน
เดี๋ยวนะอ่า เดี๋ยวนะ
ดันกลับไป
อ่า ดันกลับ ดันสลักกลับนิดนึงนะคะ
ปุ๊บทีนี้มันก็จะลงร่องพอดี
อ่า เดี๋ยวนะ หนึ่งตัวลงร่องเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ใส่อีกด้านหนึ่งนะคะ อ่า เสียงดังแก๊บนะคะ เรียบร้อยนะคะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีใส่นะคะ อ่ะ ให้ก้านนะคะ เห็นไหมก้านติ่งของก้านนะคะ อ่อนหันออกจากหน้าเครื่องนะคะ อ่ะ ตัวหนังสือของก้านหันออกหน้าเครื่องนะคะ อ่ะ แล้วจากนั้นลูกนะคะ
จะมีติ่ง
ตัว ติ่งนะคะ หันหันออกหน้าเครื่อง ตัวดอกจิกนะคะ ตูดของดอกจิกเนี่ยจะต้องหันมาทางเอ่อ
ก็ดี
ปั๊มหรือท่อไอดีนะคะ
นั่นแหละ
อ่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งลูก ก็ทำอย่างนี้ค่ะ ให้เสร็จทั้งสี่ลูกเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาล้างนะคะ แล้วก็ใส่แหวนนะคะ เออ ใส่แหวนก่อนสิเนาะ ใส่แหวนก่อนแล้วก็ค่อยไปล้างทีหลังนะคะ อ่ะ ทำให้เสร็จค่ะ อ่ะ นะเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสี่ลูกเลยสวยงามมากนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาแหวนใส่กลับเข้าไปในลูก แต่ก่อนจะใส่แหวนกลับเข้าไปในลูกนะคะ เราจะเอาแหวนไปลองก่อนให้ดูให้ดูแหวนชุดก่อน
ตัวที่หนึ่ง
ช่าง อ่า แหวนตัวที่หนึ่ง
สอง
สอง แล้วก็แหวนกวาดน้ำมันนะคะ
สาม
เออ มันจะมีมาสามชุดนะคะ แหวนกำลังอัดสอง แล้วก็แหวนกวาดน้ำมันหนึ่งนะคะ อ่า เดี๋ยวเอาแหวนไปลองที่ปอกก่อนนะ